สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ จาก แม่สายนะครับ ก็จะตีกลับไปประจวบเลยนะครับ แต่เราก็มาแวะทานข้าวเย็นที่กำแพงเพชร แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาในเมืองกำแพงเพชรแล้วทำไมมัน เฮ้ยมันว้าวอย่างนี้เลยครับทุกคนคือตรงนี้ที่ผมยืนนะครับ คือเกาะกลางนะครับ เกาะกลางเนี่ยเราก็ขี่รถมาเรื่อยๆว่าทำไมคนทำอะไรกันในน้ำเต็มไปหมดเลยครับอ๋อเขาเล่นน้ำยามเย็นนะครับ ทุกคนแล้วบรรยากาศที่เนี่ยนะมีของขายเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วเราสามารถเอาของ ซื้อของมาก็มากินรอบๆเขาเรียกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถามน้องน้องครับไอ้นี่เขาเรียกอะไรน้ำปิงแม่น้ำปิงใช่ไหม
แม่น้ำปิงครับผม
อ๋อแม่น้ำปิงใช่ไหมอ๋อที่นี่เขาเรียกแม่น้ำปิงแล้วเรามันก็อยู่บนเกาะกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้ เนี่ยครับทุกคนเราอยู่บนเกาะกลางนะครับเป็นเกาะกลางตรงแม่น้ำปิงเนี่ยดูคนเล่นน้ำก็เยอะมากบรรยากาศโคตรจะดีเลยครับทุกคนทุกทีนะกำแพงเพชรก็เป็นแค่จังหวัดผ่านนี่ผมวิ่งผ่านมาตลอดเลยผมยังไม่เคยได้เข้ามาตรงนี้เลยครับยืนที่เกาะกลางไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตอนนี้กำลังจะตกดินนะครับสวยงามมากเลยครับดีมากเลยครับสุดๆเลยครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเนี่ยเดินลงไปดูนะเฮ้ยผมรู้สึกประทับใจมากๆที่น้ำมันแห้งนะแล้วเกาะมันก็ขึ้นมาแล้วคนเขาก็ไปเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยครับบรรยากาศยามเย็นเนี่ยดีมากๆเลยครับดีสุดๆเลยที่นี่กำแพงเพชรนะครับ ทุกคนดูเลยครับเขาก็จะมานั่งเล่นนั่งในร่ม มี เตียงนอนแล้วก็ดู ติดน้ำเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็คนเล่นน้ำทุกคนมันได้ feel มากๆเลย ทุกคนเดินชมบริเวณรอบๆนะคนเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็ผมก็เขาบอกว่าเดี๋ยวช่วงสงกรานต์เนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีงานสงกรานต์นะครับโอ้อยากมามากๆเลยครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาได้เข้ามาอีกเปล่านะครับที่กำแพงเพชรโอเคครับไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะบรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ยดูดิ โคตรอิจฉาคนกำแพงเพชรมากๆเลยครับ ที่มีบรรยากาศแบบนี้ได้มีน้ำเล่นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเรื่องราวระหว่างทางที่ผมพาทุกคนได้มาเจอผมเชื่อเลยนะครับว่าที่นี่นะ น้อยมากครับที่ว่าคนจะรู้ว่าที่นี่มีอย่างนี้นะครับคนต่างจังหวัดนะครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่าเกือบ6 โมงเย็นนะครับ กำแพงเพชรครับรอบนี้ผมประทับใจมากๆเลยครับ บรรยากาศนี่สุดๆเลยครับ โอเคครับทุกคนแล้วเดี๋ยวผมก็ขอตัวเดินทางต่อไปหาข้าวกิน ในเมืองหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางต่อ ใครที่ว่าผ่านมาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมก็อยากแนะนำว่า มีโอกาสนะครับก็ลองเข้ามานะครับเที่ยวแถวตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะกลางนะครับสามารถมานั่งเล่นมานั่งชิลๆได้เลยนะครับ จากถนนใหญ่เนี่ยที่เข้ามาที่นี่ประมาณ 4-5 กิโลนะครับผมรับประกันเลยครับแล้วก็ confirm ว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับมาเล่นน้ำก็เล่นได้นะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับหลังจากที่ผมพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่เกาะกลางน้ำมาแล้วนะผมก็ เดินทางมาที่ตลาดไนท์บาซ่านะครับ เพื่อมากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะรีบเดินทางต่อนะครับ อุ๊ยทุกคนกำแพงเพชรเนี่ยโคตรจะสุดยอดเลยครับ ตลาดนัดไนท์บาซ่าเนี่ยเขาว่าของกินเยอะแยะมากมายเลยครับไปเดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยไปดูกับข้าวนะ แล้วร้านเนี้ยน่าจะอร่อยแหละครับ เพราะว่าคนน่ะนั่งเยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้โหตลาดนัดเขาของขายของกินเยอะมากเลยครับ แล้วผมก็มานั่งกินร้านนี้ ดูทุกคนดูของเนี่ยของเขาสดๆของเยอะมาก มีทุกอย่างมีกบก็มี เครื่องในโอ้โห ของกินเยอะแยะเลยครับ กับข้าวเขาน่ากินมากๆเลยครับร้านนี้ ครับเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ เดินทางต่อนะครับเพราะรีบเดินทางให้ถึงประจวบนะครับ สวัสดีครับ